โคมไฟหน้าเหลืองนะคะ แล้วก็แตกลายงากันแบบนี้นะคะ ช่างต้ามีคำแนะนำว่ายังไงบ้างคะวันนี้
ก็ถ้ามาเป็นสภาพนี้นะครับแนะนำนี่นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ
ใช่ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ
นี่
มาอยู่กันกับรถ Honda
Accord
คันนี้เป็น Accord G9 ใช่ไหมคุณต้า
ใช่ครับ G9 G9
เป็น Accord G9 นะ นี่ค่ะ ลูกค้าทักมาบอกว่านี่เลย โคมไฟหน้าเหลืองแล้วก็แตกลายงากันมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นทั้งสองฝั่งเลยเนาะคุณต้าเนาะ
ใช่
นี่ค่ะ แตกลายงาเหลืองแบบนี้นะคะ เปลี่ยนฝาครอบใหม่ไปเลยดีกว่านะคะ นี่ฝาครอบใหม่เป็นแบบยังไงคุณต้า
ก็พวกนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นอยู่แล้วครับเราเปลี่ยนเฉพาะฝาหน้าตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงใสๆตรงนี้ข้างหลังนี่เดิมนะครับเขาเรียกฝาครอบไฟหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะครอบเข้าไปแทนของเดิมแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องเป็นตรงรุ่นด้วยตรงรุ่นตรงปีต้องตรงทุกอย่างไม่งั้นใส่ไม่ได้
จะบอกว่าต้องตรงทุกเหลี่ยมทุกมุมนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเห็นป่ะคุณผู้ชมเห็นไหมที่หวังกำลังไล่ให้ดูอยู่เนี่ยคือเขาจะต้องมีเนี่ยคลิปล็อกมีเหลี่ยมมีมุมมีตัวเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรคลิปล็อกนี้เนาะให้แบบว่าเข้าได้พอดีรูปทรงนะคะ
ใช่
นี่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยกำลังลังเลอยู่นะรีบเปลี่ยนเถอะเพราะจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ยหวังว่ามันมีผลต่อเรื่องของแสงไฟของตัวรถด้วยนะคะ
ใช่ครับ ความสว่าง
ความสว่างของตัวไฟของรถเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคุณต้าเนาะ
ใช่ก็มันเหมือนเราเอาติ๊กเกอร์สีเหลืองครับมาบัง ไฟหน้าไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ใช่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างดำเนินการเลยดีกว่าคุณต้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาคุณผู้ชมกลับมาชมอีกครั้ง
เรียบ
ครับ
หนึ่งนะไปค่ะ
ร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนฝาครอบไฟหน้ารถ Accord G9 คันนี้นะคะ
นี่ผมพาคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆเป็นไงล่ะ สวยงามนะคะเหมือนได้รถใหม่เลยทั้งสองข้างเลยนะคะอ่ะตาคุณต้าพูดบ้าง
ก็เนี่ยครับก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เนี่ยเข้ารูปสวยงามเนาะชิ้นงานนะครับ นี่มันก็จะพอดีกับของเดิมนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นช่วงคิ้วรอยต่อจุดต่ออะไรพวกนี้ครับก็จะ
ค่ะ
พอดีกันหมดนะครับออกมาก็เหมือนได้รถใหม่ไปเลย
สวยงามเลย ใช่เหมือนได้รถใหม่กันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่อ่ะอายุการใช้งานยาวนานค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะกำลังพบปัญหาแบบนี้อยู่นะคะยังไงติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่หวานให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ